กิจกรรมจะเข้า
แล้วเป็นไงได้ได้
อะไรนะคะ
ไลน์บอกแค่นี้
ทำงานไหมครับเนี่ยยังทำงานอยู่ใช่ไหม
อืมก็ทำงานอยู่อะ
วันนี้เขาปรับผม วันนี้เขาปรับผม
เดี๋ยวไม่ วันเนี้
<laughs>
โคตรไลน์บอกแค่นี้
ยวันเนี้ยแนนจับพี่โทนี่ด้วยเราปรับเขาไปประมาณหกหมื่นกว่าไงอุ้ย
วันนี้อะไรวันนี้อะไร ครับแล้วไงต่อ ไอ้หายก็ไปปาดของข้างนอกเลย เอ้ยพี่ไอ้แจ็คมันตีไอ้นี่ติดแล้วนี่หว่าไม้เบสบอลนะ
ไปบอลครับใช่ครับ
มันปกติยี่สิบทีนะเว้ยดวงดีชิบหายเลยเฮียนี่
ใช่
ดูคนแม่งจะไม่ได้นะต่อให้แม่งตีเป็นสี่สี่ร้อยห้าร้อยทีแม่งก็ไม่ได้จริงนะ
รออะไรอ่ะ
ดวงแม่งโคตรดีเลยเฮีย
ผมไม่อยากได้ไม้กอล์ฟเลยอะย่อยได้วะ
โอ้โห
เนี่ยสามไม้
เงี้ยแหละคนตีติดแม่งก็พูดได้ไง
เออใช่
โอ้ร้องตายบ่อย
ขอตังค์หน่อยจ้าไม่ได้กดตังค์จ้าเลยเก้าครับ
เอาง่ายๆเดี๋ยวก็รู้ใครชิงธงแบบโนหนึ่ง
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอจ๊ะอ๋อเหรอ
เจ๊
ไม่ไม่
เยโ
ขยันพูดนะมึง
ไม่ใช่ผมแน่นอน
ด
ไอ้อาร์ต
ไม่ใช่ผมแน่นอนผมว่าแค่นี้
พูดไหม
ขยันพูดนักนะ
ฮาร์ดแม่งพูดขนาดนี้แปลว่าแม่งของจริงแน่ๆเลยเว้ย
โหพี่ผมผมแบบว่าก๊อปเกรดเออะ
เก้าเจนซ่อมรถให้หน่อย
นะคะ
<laughs> เอ้ยแต่ดูแล้วเองดูแล้วที่ว่าน่าจะเป็นคนที่พูดเยอะที่สุดถ้าถ้าแบบว่าที่มาถึงเลยนะตอนเนี้ย
โอ้โห
แรกแรกพวกไอ้พวกไอ้ไอ้
โอ้โห ถ้าให้พูดอะนะคะ
<laughs> แรกไอ้เนิร์ดไอ้ต้าไอ้โต้มันมามันแต่ละคนแม่งเงียบเก็บกว่าจะละลายพฤติกรรมให้แม่งพูดได้อาเธอร์เงี้ยกว่าจะพูด
เฉิน
เออว่าไงบา
ฮาร์ดบอกไอฮาร์ดไม่
ครับ
สวัสดีครับผม
ต้องใช่
เยโดบักกิ้งแฮมว่ะ
สุดจัดประหลัดขิก
โอ้ ผมจะถอดออกแล้ว
อ้าวอะไรอะทำไมอะคนในแก๊งไม่มาหรือไง
โอ้ไม่มีใครอยู่แล้ว
อ้าวคนเดียวเลยเหรอ
บอก ใช่
เออเปียบ
เยโดของจริงว่ะเท่ว่ะ
เท่ไหม เท่ไหม ที่แรกผมว่าจะทำนะแต่ผมไม่รู้จักคนอื่นอ่ะ
อ้าวก็ทำดิจะกลัวอะไรมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วมึงจะรู้จักคนสิบคนแป๊บเดียวมันก็ยังไงอยู่
เอาแต่เฮียแป๊บเดียวรู้จักหญิงกับทั้งเมืองนะ
โอ้โห
โอ้โหไอสัตว์ จะดีอยู่แล้ว
โอ้โห
ไอ้แจ็คมึงเป็นอะไรเนี่ย ไอ้แจ็คเป็นอะไรอะ
ครับพี่
ทำไมอะอย่าบอกนะว่าไอ้เจ๊นั่นมันละลายติดไอ้นี่ฝารถมึงไปอะ
ไม่ใช่
จะไปรู้เหรอ อ่ะงั้นเป็นไร
เกี่ยวความรู้สึก
ทำไมอะ อีเจ๊มันจัดมึงแล้วเหรอ
ไม่ใช่เกี่ยวกับเจ
พี่บอกมึงแล้วว่าไอ้เจ๊มันแก่จริง
เล ย
อ่ะมันเป็นไร
ไม่พี่ผมโดนกดทุกวันเลย
ทำไมอะ
ทำอะไรก็โดนไปหมดเลย
ทำไมอะทำอะไรอะทำอะไรคืออะไร
เมื่อวานพาน้องไปขายยาก็โดนวันนี้ไปเอา airdrop กับโทนี่ก็โดน
โดนเรื่องอะไรอะ <coughs> อ๋อที่ไอ้โทนี่เล่าให้พี่ฟังแน่เลย
โทนี่เล่าว่าอะไรพี่
<coughs> เออเออ ไอ้โทนี่มันเล่าให้พี่ฟังว่าเหมือนกับว่าเขาเห็นว่ามันไม่อยู่ในแก๊งเขาเลยมาตีมั้ง
เขาไม่ได้ตีหรอกเขาถามว่ามึงจะจ่ายหรือไม่จ่ายไม่จ่ายก็โดนกูเรื่อยๆเออแต่แบบเขาไม่นึกถึงผมบ้างหรอแบบผมช่วยพวกเขาไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะ
ใช่เหรอ
พี่บิลลี่เอาผมไปเป็นแสนแล้วพี่
เศร้าเลยสัตว์
เดี๋ยวเศร้าด้วย
ไอสัตว์มีเดี๋ยวเศร้าด้วยด้วยนะ
อ่าฮะก็เดินเหมือนกัน
เพราะมันเคยคุยกับพี่อยู่ไอ้หลงอ่ะบอกว่ามันจะไล่ตีพวกคนที่ไม่มีแก๊งแล้วแบบว่าเข้าช่วยแก๊งอ่ะนี่มันเคยคุยกับพี่อยู่
ครับ
แต่พี่ก็เข้าใจมึงนะ ว่ามึงก็ช่วยคนอื่นอ่ะ
ผมเห็นเขาเป็นเพื่อนพี่ไง
อ่าฮะ
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะโดนขนาดนี้ไง เมื่อเช้าเขาจะจูนรถเขาไม่มีเงินผมก็ช่วยเขา
เออกูเข้าใจ
แจ็คเศร้าฉันก็เศร้า แจ็คเศร้าฉันก็เศร้า
มันไม่ได้เศร้าแบบอะไรหรอกเว้ยแต่มันเสียมันเสียความเออมึงเงียบแป๊บมึงดิไอชิบหาย
แจ็คเจ็บฮักก็เจ็บแจ็คเจ็บฮักก็เจ็บ
ช่างมันเถอะพี่ไม่มีอะไรหรอกผมก็แค่ เซ็ง
เอานะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ๆครับพี่
ฮัลโหลจ๋าว่าไงจ๊ะ ฮัลโหลจ๋าว่าไงจ๊ะ
คุณอยู่ไหนอะคะ
อยู่หน้ากิจกรรมครับ
ไม่เป็นไรนะ
มาไหมเล่นไหม
ไปไหนอะคะ
แจ็คเจ็บฮักก็เจ็บ
มาเล่นกิจกรรมไงแนนไม่ได้เหรอเล่นเปล่า
เดี๋ยวไปชวน
มีเล่นอะไรเหรอ
กิจกรรมไงครับชิงธงไง
เว็บเจ็ดฮักก็เจ็บแจ็คเจ็บฮักก็เจ็บ
อืม
คือ
มันก็เจ็บตรงไหน
ชิงธงไง
เจ็บพุงอ่ะโดนแทง
อ๋อเหรอตอนนี้มีชิงธงด้วยเหรอ
ก็กำลังจะมาแล้วสองนาทีเองนะ
ป่องป่องหย่อนเลย
อ๋อ แต่ตอนนี้คุณอยู่ที่ชิงธงใช่ไหม
ใช่ครับอยู่หน้าชิงธงเลย
มีดิสู้ได้
อ๋อ
ทำไมจะสู้ไม่ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวแวะไปสักพักหนึ่งก็ได้ค่ะ
เราก็วิ่งหนีสู้เขาสิ
โอ้โหมีแวะมาสักพักเลยนะแล้วแวะมานานๆไม่ได้เหรอ
อ้าวโถมีแข้งขาอย่างกับไฟอย่างกับยูเซียนโบลต์
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาก็ได้ค่ะ
ว่าไง โอเคครับไปเดี๋ยวเจอกัน
โอเคค่ะ
เท่บ้างนะ
อืม
เทมีไหวลี่
นี่ดูความพิงกำแพงของเขาเอ้ยดูความพิงรถของเขาดิโคตรจะโก้เลย
มึงไปหาเงินเขียวกับเงินแดงมาเดี๋ยวเปิดสล็อตสิบสี่
เอาเท่าไหร่อะพี่
เออมันใช้แสนหนึ่งอะ เอ้ยมันใช้หมื่นหนึ่งอะต่อหนึ่งเหรียญอะ
เงิน เงินเขียวหรือเงินแดงผมมีหมดแล้วครับ
ทั้งเขียวทั้งแดง
แดงผมมีอยู่สามแสนกว่าครับพี่
เออเดี๋ยวไปตี
ครับ
หัวรวยจัดอะ
ก็พอมีเก็บเก็บไว้บ้าง
ฮาร์ดยังไม่มีอะไรเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสล็อตเอา
ครับพี่เชิญ
ไอ้ฮาร์ดเองเพิ่งมาเหรอมากี่วันแล้วเนี่ย
ครับครับพี่ผมมาได้ประมาณสองสามวันแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ชิวๆอะครับ training อย่างเดียวเลย
อ๋อสายทามมือเลยสินะ
<laughs>
นึกภาพออกเลยเหมือนตอนไอ้พวกไอ้ไอเธอร์มาแรกๆเลย สายเดียวกัน
อ๋อ
จะมาแล้วใช่ไหม
ผมก็ฝึกฝึกอะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยชินประเทศสักเท่าไหร่ด้วย
อ๋อโอ้ยแป๊บเดียวมึงปรับตัวแป๊บเดียวมึงมา
<laughs>
สายนี้สบาย
แต่แจ็คเจ็บฮะก็เจ็บฮะว่าแค่นี้
เชีย
แจ็คว่าไงฮัทว่างั้น
เฮียเฮียคิดอย่างผมไหม
เออ
กูฟัดหวัดแดกว่าไง
ตัวเนี้ยแปลกสุด
เออก็เออจริงด้วย
มึงหลุดออก
แม่งแปลกสุด
ออกมาจากไอสี่จตุรเทพได้ยังไงวะ
โอ้โห
<laughs> มันฉีกมันฉีกจากไอ้สี่คนนั้นมากเลยนะดูพูดเยอะที่สุดแล้วนะ
โอ้โห
แม่งพูดมากชิบหาย
มาถึงมันมาถึงมัน
โอ้โห แม่งเอ้ยจะโดนอะไรอุดปากปะเนี่ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเจอ
ฮาร์ดเจ็บแค่ก็เจ็บ
ตั้งแต่ผมเจอเมื่อเย็นนะมันยังพูดไม่หยุดเลยนะเออ
<laughs>
โอ้โหโอ้โหโดนเปิดแล้วเอาละเอาละไงเอาละไง
อ่าไอ้เหี้ยต่อยน้องกู
เอาแล้วไง
มานี่ดิ มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
เออก็ใจะเย็นหน้ากิจกรรมเมื่อปล่อยไปปล่อยไป
มึงมานี่ดิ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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหกระชากคอเสื้อมันดิโอ้โห
พี่จะลงเปิดเมื่อไหร่อ่ะ
โอ้โหแจ็คโหดเกิน
ไม่โหดหรอก
สุดจัดประหลัดขิก
ไม่เอานะ เลิกนั่งจับเข่าได้แหละปะ ขึ้นเถอะ
ไม่อยากขึ้นนะเมื่อยนอนได้ไหม
โอ้โห
อืมงั้นก็นอนซะ
นิดนึงครับเท่เหมือนพี่เนาะ
ผมแม่งเสียความรู้สึกจริงๆนะเว้ยพี่เฉิน
เข้าใจ ว่ามึงช่วยคนอื่นโดยที่มึงไม่ได้คิดอะไรแต่ถึงเวลาเขากลับไม่นี่มึงไง
ใช่
นั่นแหละไม่เป็นไรมึงก็มาอยู่กับกู
ครับพี่
เคตึงจัดอะ
โอ้
ยังตึงอะยังตึงตึงจริงตึงไม่ไหวเฮ้ยกู
ว้าว
มึงลุกมาดิ
กูไปละ
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยก็ตีจริงเว้ยสัส
คนกำลังเศร้าเลยเวน
เออมันกวนมันกวนตีนจริงเว้ย
อย่าทำแดดดีนอน
แม่งหลุดมาจากมัน
เออ
อย่างกับยูเซียนโบไอ้ฮาร์ดอย่างกับยู
มันหลุดมาจากนั้นได้ยังไง
เออ
เซียนโบอะ
วะ
ไอ้เหี้ยมันกวนตีนจริงเลยฮะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันกวนตีนจริงว่ะ
คิดถึงนะไม่คืน
ไม่เป็นไรนะแจ็ค
เฮียคิดดูดิผมไปต่อยกับมันอ่ะมันไม่
เออ
มี skill
เออ
มันไม่ได้บัฟผมด้วยคำพูดนะ
คือ skill หนี
เออเออ
มันบัฟผมด้วยเสียงคีย์บอร์ดปัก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 
เชี่ยน่ากลัวกว่าคำพูดอีก
ไอ้สัสกูต้องตีนจริงเว้ย นี่ นี่นี่นี่เออว่ะมึงแหวกสุดที่พี่เจอมาเลยเว้ยไอ ในในสี่คนที่มึงเป็นคนที่ห้าที่แหวกที่สุดเลยว่ะ
เออพี่ดู
แต่พี่เฉินไม่ต้อง
เฮ้ย
ปากผมเจียดิ
เออเออเออ
ไปทวงตังค์เขา
แจ็ค
ถามปะ
นะพี่
ไม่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 ปล่อยไปไม่เป็นไรเพราะว่า
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เคยบอกพี่อยู่แต่พี่แค่เสียดายตรงที่ว่ามึงช่วยมันแล้วมันอย่างนี้กับมึงไงแค่นั้นแหละ
เฮ้ยนั่งท่าอัศวินรัตติการด้วย
ไม่เป็นไรพี่ ช่างมันเถอะ
มันก็คิดว่ามันก็ทำหน้าที่ของมันเพราะว่ามันมันพวกพี่ก็คุยกันแล้วไงว่าจะบีบคนที่เขาไม่มีแก๊งแล้วแบบช่วยคนที่มีแก๊งไง
ครับ
ฉะนั้นมันก็ทำให้มันถูกต้องแค่นั้นแหละ แต่ถ้าหลังจากนี้มีปัญหามันก็เป็นส่วนของแก๊งเราแล้ว
ครับพี่ ครับ
อืมเมื่อวานเมื่อวานเฮียไม่อยู่อ่ะมีแก๊งขึ้นสภามาสามแก๊งเลยนะ
แค่นั้นแหละ ใช่เหรอแก๊งใครบ้างวะ
ใช่ใช่ ไม่รู้อ่ะน่าจะมีไอ้แก๊งที่บอกคนเยอะๆอะแก๊งหนึ่งแล้วก็อีกสองแก๊งเป็นแก๊งใครก็ไม่รู้ไม่ไม่ไม่คุ้นชื่อ ขึ้นมาสองแก๊งเลย สามแก๊งพร้อมกัน
สามแก๊งเลยเหรอเย็ดโจ้
ใช่สามแก๊งขึ้นสภามาพร้อมกัน
เฟี้ยวจัด
น่ารักกันจริงคุณนี่
น่ารักแล้วรักไหมคะ
รักครับมารักมากด้วย
รักครับรักพี่เบบนะครับรักไม่ไหว
ไม่ไหว
เออเออ แล้ว
อื้อหือดันไม่ออกน้ำหนักเยอะเกิน
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เอ่อสบายดีค่ะ
ได้ได้เธอทำอย่างนี้กับฉัน
ฟังจากที่คุณแอนพูดอยู่แล้วไม่น่าจะสบายนะครับ
เดี๋ยวกิจกรรมจบ
แล้วเป็นไงได้
อะไรนะคะ
ก็เดี๋ยวไลน์ผมให้
ได้ทำงานไหมครับเนี่ยได้ทำงานอยู่ใช่ไหม
อืมก็ทำงานอยู่อะ
วันนี้เขาปรับผม วันนี้เขาปรับผม
เดี๋ยวไม่ วันเนี้ยวันเนี้ยแน
คนไลน์บอกให้นะ
วันนี้อะไรวันนี้อะไร
นจับพี่โทนี่ด้วยแล้วปรับเขาไปประมาณหกหมื่นกว่าไง
ครับแล้วไงต่อ
อุ้ย
ไอ้หายก็ไปปาดของข้างนอกเลย
เอ้าที่เราไม่หิวไม่ได้วะ
ฮาร์ดมึงกดตังค์มาปะเนี่ย
โอ้ยมันมันหิวไม่ได้วะเนี่ย
ฮาร์ดกดตังค์มายัง
ครับพี่
มีตังค์หรือเปล่า
ผมขอเบฟมาแล้วผมขอเบฟมาแล้วครับ
ถ้ามีแล้วกดมันกดได้เสียสามสิบเนี่ยตรงเนี้ยได้เลยทีเดียวแต่กดรวมๆเสียบทเสียเยอะนะ
นะฮะกดไม่ได้อะพี่ฮะไอ โห
ดูกันในตัวก่อน
โอ้โหไม่
เฮียมีคนคิดถึงมาหา
ฮัทกดไม่ขึ้นอ่ะ
ใครวะ
ไปไอ้นาวถือตัวถือธงก่อน
ไม่มีเงินไม่มีเงินขอเงินหน่อยดิ
มีคนมีคนคิดถึงมาหาเฮียไม่อยู่เขาโทรมาหาผมแล้วเขาบอกว่าคิดถึงเฮีย
ไปเลยเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลขสองหนึ่งหก
สวัสดีครับ
โอ้โห
ติดลบปะเนี่ย
โห
ติดลบ
เอ้าฮัทกดไม่
โอ้โหไม่มี
มังกรก็พูด
ได้
ไอ้สัตว์เอ้ย
เวอร์ไป
พูดเวอร์หรือพูดจริงครับอันนี้
พี่มังกรโกหก
เราไปคุยตรงนี้เดี๋ยวาไปครับฮาร์ดกดได้ยังเลือดเต็มยัง
ฮัทไม่กดและฮัทไม่กดแล้วว่ะเฮ้ย
ใช่เหรองั้นนายกก็บอกอะไรผมไปนะ
<laughs>
เอาแล้วคุณไม่ลงไปเล่นข้างล่างเหรอคะ
แล้วสรุป <laughs> อะไรแล้วครับเล่นบ่อยแล้ว
อ๋อ
ไม่เจอคุณแอนหลายวัน
ตั้งวันเดียวเอง
ก็ถือว่าหลายวันอยู่นะ
ไม่ได้นานสักหน่อย แค่วันเดียวเอง
ก็สำหรับผมมันถือว่าหลายวันอยู่นะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ ปัญหาคือแล้วเป็นไงบ้างเรื่องการทำงานน่ะ ดีขึ้นบ้างไหมครับ
ก็ ก็ดีขึ้นค่ะ ก็ปกติดี ก็ยังมีเพื่อนๆในสอนอให้กำลังใจอยู่
ดีแล้วดีแล้วครับ นี่แหละบางทีช่วงเวลาแบบนี้มันต้องใช้กำลังใจไง
แล้วคุณเป็นไงบ้างคะ เห็นบอกว่าเหนื่อย
ครับอ๋อเหนื่อยเดินทางครับไม่ใช่หรอกมันเหนื่อยเดินทางเฉย
เฮ้ย มาผิด
อ๋อ ต้องบินไปมาหลายประเทศสินะ
ๆ <laughs> เปล่านั่งรถจนเหนื่อยนั่งรถจนเหนื่อยแหละครับ
อ๋อ
เหนื่อยจัด
อะไรอีกอะพี่โทนี่
ผมโดนเจ็ดหมื่น
<laughs> หนูไม่มีให้หรอกนะ
นี่จับ นี่จับโทนี่ไปเจ็ดหมื่นเลยเหรอเนี่ย
ไม่เขาไป ขายเงินแดงอะเอ้ยเขาไป ขายยาน่ะ แล้วก็ออกค่าปรับให้กับพี่หลงได้มั้ง
อ๋อโอเคครับก็นั่นแหละแนนก็ทำตามหน้าที่แหละครับ
เห็นไหมอาเฉินเขายังพูดถูกเลย
หิวไม่ได้
อะไรครับ
ตังค์มีสิครับ
เขายังบอกว่าเนี่ยว่าทำตามหน้าที่อยู่เลยแนนไม่ได้
ทำตามหน้าที่เพราะเฮียผมก็ทำตามหัวใจเหมือนกัน
ใช่
ใช่เพราะผมก็ทำตามหัวใจผมเหมือนกัน
พี่สาวครับรบกวนอุ้มผมทีนึงหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวว่าไงครับเฟิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาอุ้ยโทนี่ไปไปปาดเขาเออว่าไง
ผมเลยจะบอกอะ
ว่าไงว่าไงว่าไง
เฮียไม่ได้เฮีย
อะไรหรอพากูลงไปกูโดนตีขึ้นมาข้างบนดีไหม
แนนโนบอกครับเฮีย
อุ้ยไอสัตว์เอ้ยแล้วขี้อีกนะ
นี่ชักกี้ทำเฮียเหรออืมนี่ไงมันเซียวมันเซียวโอ้ย
แม่งเอ้ยไอสัตว์เอ้ยกูยืนอยู่ข้างบนแท้
ฮะ
ไหนบอกจะมาเล่นไง
ก็ก็มาเล่นนี่ไง
อ๋อมาเล่นกิจกรรม
ไม่ต้อง
ใช่
ไม่ต้องออกจากตรงนี้เลย
โอเค
ไม่ต้องออกจากตรงประตูนี่เลย
เราว่าเรายืนคุยกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ รู้สึกว่าถ้าเราออกไปเราก็ไม่อะไรเนี่ย
แนนโนวันนั้นเราเล่าอะไรให้พี่ฟัง
เล่าอะไร
อะไรชอบใครชอบใครอ่ะ
บ้าบอใครชอบใครล่ะ
ๆว่าไงนะเพิงผมว่าไงนะครับเมื่อกี้เพิงบอกว่าแนนว่าไงนะ
นั่นแหละครับ
อ๋อ
อ้าวพี่โทนี่
ครับน้องชายว่าไง
ผมผมฮิวไม่ได้อ่ะเอาได้แล้ว
ก็คุณอย่าไปฟังเขาแล้วกันเขาแค่ปั่นเขาแค่พูดเล่นเฉยๆนะ
อ๋อสรุปว่าปั่นนะสรุปว่าเพิงปั่นหรือว่าคุณแนนปั่นกันแน่ฮะสรุปว่าใครปั่น
แนนจะมาปั่นอะไรอ่ะ
เนี่ยเจ็ดหมื่น
ฮะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> โอ้โหแล้วปรับเยอะเลยนะปรับเจ็ดหมื่นด้วยนะโอ้โห
ก็เขาบอกว่าเขาจะไปบอกค่าปรับให้พี่หลงไง
อ๋อแล้วปรับซะเยอะเจ็ดหมื่นโอ้โห
มันเดินเยอะนะประมาณสองเอ้ยพี่โทนี่ประมาณสามหมื่นมั้ง
โอ้โห
แล้วก็อาหลงอีก
พี่ชาย
ครับผม
เจ็ดหมื่น
มีตังค์เปล่าขอตังค์
ใครเนี่ยเราเป็นใครเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
อัศวินครับ
ไหนคุกเข่าเลยขอคุกเข่าขอดูหน่อยว่าไม่มีตังค์จริงเปล่าไม่มีตังค์จริงเดี๋ยวผมให้
มีมีแค่หกร้อยเอง มีสี่ร้อยเอง เพิ่งเข้ามาครับ
เดี๋ยวผมให้ไปแล้วไม่ต้องแล้ว
เอาจริง
เอาให้ไปแล้วใช่ไหมโอเค
เอาจริงคนไทยใครก็ได้เอาจริงอ่ะ
เอาไปโชคดีครับ
เอาจริงอ่ะคนไทยใครก็ได้มาดิมาดิมาดิโอ้
เฮ้ย
ป้า
เนี่ย
ครับ
เจ็ดหมื่น
<laughs>
<laughs> โอ๊ยแนนไม่รู้จะพูดยังไงกับเขา
ไม่มีวนมาย้ำไว้นะ วนมาย้ำอีกรอบด้วยเจ็ดหมื่น
อ่ะ <laughs> พี่เพิร์กได้ คุณไม่ลงไปเล่นเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยลงไปก็ได้ครับ
อ๋อ
เฮ้ยทงมาเว้ยทงมาเว้ยกระทืบแม่งเลยมาดิมาดิ
ก็เดี๋ยวคุยคุณแอนก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปไม่รีบไม่รีบ
มาดิ กูได้เว้ย
ก็ เออ
แล้วที่มังกรบอกว่าคิดถึงนะครับอันนี้ อันนี้พูดจริงหรือว่ามังกรพูดเล่น
ไอ้น้องแชทน่ะ
<laughs> เอ้า
อะ
สรุปยังไงสรุปว่ามังกรพูดจริงหรือว่า
อะไรนะ
เอา
โอ้โห
อยากอุตส่าห์ตีให้โดนขากูได้เนอะ ว่าไงครับ
ที่พี่มังกรพูดแบบ อันนี้เหรอ
ที่มังกรบอกว่าคุณนายคิดถึงผมอะอันเนี้ยอันนี้จริงหรือว่า หรือว่ามังกรพูดเล่น
แล้วเราคุณคิดว่ามังกรเขาโกหกคุณหรือเปล่าล่ะ
มังกรไม่ค่อยโกหกผมนะครับ แล้วสรุปว่ามังกรโกหกหรือไม่ได้โกหกนะครับ
เขาน่าจะไม่ได้โกหกนะคะ
อ๋อ โอเค เป็นอย่างนี้นี่เอง
อือฮึ
แหมเออฮือด้วยนะ
<laughs> อะไรเหรอ
โอ้โห
น้องแนน
ฮะ
บอกชอบไปดิ
ใครเรียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และอันนี้เฟิงเฟิงพูดจริงหรือเฟิงพูดเล่นครับ
เขาน่าจะพูดเล่นแหละเขาน่าจะเมาไม้อยู่อะเมื่อกี้เห็นโดนไม้ฟาด
อ๋อ อ๋อ อ๋อมาโดนตีที่หัวใช่ไหมมันเลยเมาๆนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค คุณนายอยากลงไปเล่นไหม แล้วยี่ตำรวจมีอาวุธไหมเอามีมีปะมีปะมีมีไหมครับ
แนน เอาไม่ค่ะมีแต่ไฟฉายน่ะ
ไฟฉายไฟฉายตีกี่ที
ก็ไม่ประมาณห้าหกทีเอ้ยเกินมั้งแปดมั้ง
แปดเลยเหรอ
ใช่ ลองไหมล่ะ
แหมมีให้ลองให้ลองอะไรอ่ะ คุณนายจะให้ลองอะไร
ลองให้แนนตีดูว่ามันกี่ที
ได้ได้สิครับได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปฮิวเต็มก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บนะ
ป้า อย่าทำป้า
อุ้ย
มาดิ มาดิ
ไม่น่าได้ลองแฮะ ฉันฉันว่าแนนไม่น่าได้ลองแฮะ
มาดิมาดิใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ต่อยพี่กูต่อยต่อยพี่กูเหรอต่อยต่อยพี่กูเหรอ
เออสุดยอดเลยว่ะสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลยว่ะฮะสุดยอดเลยว่ะฮะสุดยอดเลยว่ะ
ต่อยพี่กูเหรอเฮ้ย
ฮะสุดยอดเลยว่ะฮะสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ย
ฮะสุดยอดเลยว่ะฮะสุดยอดเลยว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ฮาโดนสนับไอ้ฮาวิ่งหนีแล้ว
อุ้ย โอ้โหเหี้ยเต็มกระบาล
ตำรวจ แอบแอบตำรวจครับพอดีขายยา
ไอ้ยาดูคึกคักเดี๋ยววะ โอ้โหดีเลย
เราว่าเราไปหาที่มันไม่มีคนเลยดีกว่าค่ะ ไม่ได้ลองเลยค่ะวันนี้
<laughs> ถ้าตราบใดไอ้แจ็คกี้อยู่เชื่อว่าไม่น่าได้ลงไปลองนะฮะ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ
นี่นี่ฝั่งนี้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 มานี่มานี่มานี่
ชักกี้
มันมาแล้ว อ่ะตรงนี้นี่นี่มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย
เอาแล้วนะ
เอาโอเคเอาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที่สุดท้ายอด
เดี๋ยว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 
<laughs> อด นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
คนก็ให้ต่อยก่อนสิ
<laughs> โอ้ยแปดครับแปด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 
เอ้า ประมาณได้แปดคนเนาะเอาแปดคนแปดครั้งเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แปดที เยอะไปแปดคนก็เยอะไป
เดี๋ยวไป ก็
โอ้ย
มันเท่าๆกับอันนั้นเลยไหมอ่ะ
เอ่อเบากว่า
มากกว่า
อ้าวเรียบร้อย อุ้ยเอาเหี้ย
แต่สนับก็แรงเหมือนกันนะ
โหสนับตั้งสิบทีเฉินชกแนนตั้งสิบทีอะสนับอะต้องสิบทีเลยนะ
แต่เลือดยังไม่หมดเลยนะ เหลือประมาณอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
แป๊บหนึ่งมันมาแล้ว โอ้โหคิดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรพี่กูวะ เฮ้ยมึงทำอะไรพี่กูวะเฮ้ย
แฮ่
กูให้มึงมานี่มึงไล่ตี
มาดิ
เออ
พี่กูอีกแล้ว
อะไรอะไรอะไรวะอะไรใครมีปีอะไรอ่ะหมัดเปล่าก็สู้อ่ะมาดิ
เออเดี๋ยว
หมัดเปล่าก็สู้มาดิ
ไอ้ฮะสุดยอดเลยว่ะไอ้ฮะสุดยอดเลยว่ะ
มาดิวะมาดิวะกูกลัวมึงเหรอกูกลัวมึงเหรอ
นี่ไงฮะพี่จัดให้ พี่จัดให้พี่จัดให้มันตายแล้วมันตายแล้วโอ๊ยมันตาย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้พี่กู
เฮ้ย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 ไอ้แจ็คไอ้แจ็คฮะไม่เกี่ยวไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
แล้วมันตายแล้ว
ฮาเจ็บแจ็คก็เจ็บ
เย็ดโด
ใช่แจ็คเจ็บฮะก็เจ็บ
เหี้ยคู่ฟัดวันแดก
อืม
มึงสองคนอยู่รวมกันก็ปวดหัวแน่นอนเลยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอออะไรอะไรอะทำไมทำไมทำไม
มา อ้าว
โอ้ย
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้
อะไร
กวนตีน
ยเหี้ย
อะไร
นะไอ้เหี้ย
จริง
ทำไมวะ
เล่นพี่กูซุนเลยเล่นพี่กูซุนเลย
ทำไมทำไม ทำไมทำไม
เล่นพี่กูซุนเลยนะ
ทำไมมึงทำไมอ่ะมึง
ไอ้แจ็คตีมันเออเออ
เล่นพี่กูซุนเลยนะ
ทำไมอ่ะมึงมึงทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะ
เออเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
เล่นพี่กูซุนเลยนะ
มึงทำไม
เอาไปดิเออเอาไปดิ
ไอ้ฮาร์ดเอาดิ
มึงทำไม
เอาดิเฉินเจ็บแจ็คก็เจ็บเอาดิเอาดิเอาดิ
มึงทำไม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 กูสาวยับกูสาวยับไอ้ฮาสาวยังรัวมึงฟังไอ้ฮาสาวยังรัวเลย
เอาดิเอาเหี้ยตีน้องกูอ้าวเหี้ยซวย
นอนโนเนียโนเนีย
โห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 
โอ้ย นี่ติดเหล็กติดเหล็ก ติดเหล็กเหล็ก
เฮ้ยที่อึกอ๋อไม่
ติดเหล็กติดเหล็กติดเหล็ก ติดเหล็ก นี่แทงแทงอย่างเดียวแทงอย่างเดียวอุ้ยอุ้ย โอ้โหติดศพ โอ้โหโดนศพ
ตายแล้วตายแล้ว
นี่ไงไปหนึ่งที
พอแล้ว
โทษที
โอ้โหพอสุดท้ายก็โดนพี่กูเก็บหมดโว้ยพวกนรก
บับ บับบับ เจอบัดดี้ฮอปมาแทง
อะไร
เออฮาร์ดมาดิ ยอดเลยว่ะ
โอ้หมัดเปล่าไอ้ฮาร์ดยังเอาอ่ะ
สุดยอดเลยว่ะฮะสุดยอดเลยว่ะ
โอ้พี่ชาย
พี่ภูมิใจในตัวเองว่ะ
สุดยอดเลยผมบอกเลยคนไทยใครก็ได้
แข็งแกร่งว่ะแข็งแกร่งว่ะ แข็งแกร่งว่ะ
ไม่ไหวบอกไหว
สุดยอดฮะมาแล้วฮะมาแล้วไอ้เสื้อแดง
อ่าอ่าอ่า
เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
มึงทำไม
ไอ้ฮาร์ดผิดคนไอ้ควายเอ้ยอยู่นู่น
อย่าอย่าอย่าพี่
มาอยู่นู่นมาอยู่นู่นมาอยู่นู่นไอ้เสื้อแดงอ่ะเสื้อแดงหัวแดงอ่ะอยู่นู่น
มึงใคร ใคร อ่ะ อ่ะ อ่ะมึงใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่ผิดคน
โอ้โห
ใช่ไหม
โอ้ยแม่ง
ไม่ใช
มึงใช่ไหม
เอ้ย่ผิดคนไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาใครใครใคร
นู่นมันอยู่นู่น
โอ้โหเฮียกระทืบเขายังจำไม่ได้อีก
มันกำลังจะลงมาใหม่มึงรอดูมึงรอดูมึงรอดู
อ่ะได้ดิใช่
เขาตีมึงยังจำไม่ได้นู่นอยู่นู่นมึงรอดูรอดูมึงรอดูเลย
หาเจ็บจักรเจ็บ
รอดูรอดูรอดู
ไอ้งานแจ็คเจ็บฮักก็เจ็บแจ็คเจ็บฮักก็เจ็บ
หาเจ็บจักรเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยปวดหัวกับมึงสองคนเหมือนกันนะเอาจริงอะ
มันไม่ลงมาว่ะ มันไม่ลงมาว่ะ
นู่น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 เดี๋ยวก็ลงมา
หาเจ็บจักรเจ็บ
เอามันเราใส่เราใส่มันกลัวแบบมันกลัวเท้าพี่อะครับมัน
เดี๋ยวก็ลงมา
หา
แข็งเกินอะเนาะ
หาเจ็บจักรเจ็บ
นี่หาเดินเดินเดินหาอยู่นู่นหาอยู่นู่นลงมาแล้วมันลงมาแล้วไอ้เสื้อแดงไอ้เสื้อแดง
อ่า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 ไอเว
เอามัน
มึงมาดิ อะไร
<laughs>
รอกี้
เออเอาดิเอาดิเอาดิเออ
ต้องไปช่วยฮาร์ด
เออเออเออเอาดิเอาดิ เอาดิ
หัวรอกี้หัวฮะ
บับ
รอกี้หัวฮะฮะ
บับ
ทำไมทำไมไมทำไมไมเบสทำไม
บับ เออ
เบสมันทำ
เออสุดยอดโอ้โหเออ
ไม
สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ
มาดิรอกี้หัว